ทำไมเล่ากูจะขายมึงจะทำไมวะ
นี่ คุณกำลังทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่นะครับ
แล้วไงวะ ฮะ กูจะขายตรงนี้ กูขายตรงนี้มาตั้งนานแล้ว คนอื่นเขาขายกันไม่เห็นเป็นไรเลย
คนอื่นที่ขายเนี่ยก็ถูกไล่ไปหมดแล้วนะครับ ที่นี่มันเป็นข้างทาง มันเป็นที่สัญจร มันอันตรายด้วยนะครับถ้าคุณอยากขายเนี่ยคุณก็ต้องไปขายที่อื่น
ไม่ไปเว้ยกูจะขายที่นี่ คิดว่าตัวเองเป็นเทศกิจแล้วไงวะฮะคิดว่าจะไล่ใครก็ได้กันเหรอ ไปไปกูจะทำมาหากินอย่ามายุ่ง
ผมก็ไม่ได้อยากยุ่งหรอกนะครับ แต่มันมีคนร้องเรียนมา ผมก็แค่ทำตามหน้าที่ให้ความร่วมมือด้วยนะครับ
อะไรของพวกมึงนักหนาวะฮะมึงยุ่งอะไรด้วย กูจะขายของ พวกมึงอ่ะชอบข่มเหงคนที่ทำมาหากินคนหาเช้ากินค่ำ ทั้งที่เงินเดือนพวกมึงอ่ะได้มาจากภาษีประชาชนกันทั้งนั้นแหละ กูพูดดีๆพวกมึงไม่ไปใช่ปะ ได้
ได้ นี่คุณ ผมแค่มาเตือนคุณดีๆเนี่ยทำไมคุณต้องทำร้ายร่างกายพวกผมแถมยังเอาน้ำมาสาดพวกผมอีก
แล้วไงวะ มึงอยากพูดไม่รู้เรื่องอีกเลยว่ะ มึงคิดว่าตัวเองใหญ่มาจากไหนวะฮะ กูอ่ะรู้จักผู้ว่าที่นี่เว้ยเดี๋ยวพวกมึงอ่ะได้โดนเด้งกันเป็นแถบๆแน่
ผมไม่สนหรอกนะครับ ว่าคุณจะรู้จักใครหรือคุณจะใหญ่มาจากไหน ผมทำตามหน้าที่และผมก็ไม่ได้มาหาเรื่องคุณ
ทำตามหน้าที่เหรอวะ กูเห็นพวกมึงอ่ะชอบมาไล่คนทำมาหากินแถวนี้ตลอด พวกมึงอ่ะไม่เคยเข้าใจคนจนอย่างพวกกูหรอกเว้ย คนหาเช้ากินค่ำอ่ะ กว่าจะได้เงินแต่ละบาทอ่ะพวกมึงไม่เคยรู้หรอก ไป พวกมึงจะไปไหนก็ไปเลยอย่ามายุ่งกูจะขายของเว้ย กูจะขายตรงนี้กูไม่ย้ายไปไหน
เอาไงดีคะหัวหน้า เขาคงพูดไม่รู้เรื่องแล้วล่ะค่ะ แถมยังทำร้ายร่างกายหัวหน้าอีก
ไม่เป็นไร ปล่อยเขาทำไป คุณถ่ายคลิปแล้วใช่ไหม เราจะได้มีหลักฐาน เราแค่ทำตามหน้าที่ อีกอย่างเพื่อความปลอดภัยของเขาด้วย เขียนใบเตือนให้เขา
ค่ะ นี่ค่ะ ใบตักเตือนของคุณ ถ้าคุณขืนมาขายของที่นี่อีก คุณจะโดนดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ใบตักเตือนอะไรกูไม่สนใจหรอกเว้ยกูจะขายตรงนี้ ไป ไปไหนก็ไปไปไปดิโว้ยไปไง ไป ยังยัง ส้มจ้าส้มมันหวานเลยจ้า
นี่
ข้าวโพดกับ
คุณครับ ผมบอกคุณแล้วไงว่ามันตั้งขายตรงนี้ไม่ได้
นี่พวกมึงเป็นอะไรกูมันนักหนาวะเนี่ยฮะ ตามเป็นปิงเลยกูแค่ตั้งร้านขายของกูไม่ได้ไปฆ่าใคร ยุ่งวุ่นวายกูจริงๆเลย หรือให้กูโทรหาท่านผู้ว่าฮะ
เอาเลยครับ โทรเลยคุณรออะไรอ่ะ
นี่มึงท้ากูเหรอมึงคิดกูไม่กล้าโทรแล้วไงวะ
ก็ผมก็บอกคุณแล้วไงว่าโทรเลย
ได้ ท่านไม่รับสายว่ะ ท่านคงติดธุระอยู่อ่ะเดี๋ยวท่านเห็นสายกูอ่ะ ท่านคงโทรกลับมาเองแหละ
ท่านไม่รับ หรือว่าคุณไม่ได้โทรกันแน่ ให้ผมโทรให้ไหมครับ
นี่มึงไม่เกรงกลัวบารมีท่านเลยเหรอ กูจะฟ้องท่านว่ามึงหยามเกียรติท่านผู้ว่า
ผมว่าคุณอย่าเอาท่านมาอ้างดีกว่า อีกอย่างเนี่ย ผมก็ไม่ได้หยามท่าน ถ้าคุณไม่เก็บของออกไป ผมคงต้องยึดของของคุณนะครับ ถูกปะ ประสานงานไปที่กรม ให้ส่งคนมาขนของ
ของของกูกูไม่ให้ใครหรอกเว้ย ต่อให้มึงจะเอาใครมากูก็ไม่ให้ พวกมึงจะไปไหนก็ไปไปกูจะทำมาหากิน แล้วอย่ากลับมาอีกด้วย ไป
เออเย็นนี้เดี๋ยวพี่ไปหานะ
เฮ้ยอย่า
สวยละกู
คุณคุณเป็นไรหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ เรียกรถโรงพยาบาลให้ผมที
เจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ
เจ็บทั้งตัวเลยพี่
อย่าเพิ่งขยับนะครับ
ฮัลโหลค่ะ
โอ้ย
เฮ้ยมึงทำอะไรเมียกูวะ
ใครวะ
นะ ในคุณบอกว่าคุณมาวิ่งออกกำลังกายไง อ๋อที่แท้ก็มาทำอย่างว่ากับผู้ชายนั่นนะ
มันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นนะไทยฉันแค่ก้มแกะเสื้อรองเท้าเฉยๆอะ
เหรอ คุณคิดว่าผมโง่เหรอผมเห็นเต็มสองตา แถมมันยังจุ๊บคุณก่อนออกไปอีก คุณมีชู้คุณเลิกกันนะ
ไม่ใช่นะไทย คุณฟังฉันก่อนสิไทย มันไม่ใช่อย่างนั้นไงไทยคุณเข้าใจผิดฉันอยู่นะไทย ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่รู้จักเขาอะฟังฉันก่อนสิไทย ไทย ไทย โอ๊ย ไทย นี่
เป็นไงบ้างได้รูปไหม
ได้ทั้งรูปทั้งคลิปเลยแหละ
เสร็จคุณแน่ ที่รัก ผมได้หลักฐานมานะ ผมจะฟ้องหย่ามัน ข้อหามีชู้ ทีนี้แหละทรัพย์สมบัติทุกอย่างเนี่ยก็จะตกเป็นของผมให้คนเดียว
ที่รักคะ ฉันว่าหลักฐานแค่เนี้ยยังเอาผิดเมียคุณไม่ได้หรอก คุณต้องหาเพิ่ม
ได้ ฮัลโหล ฉันมีงานให้แกทำหน่อย เจอกัน อ้าวหนูนะ กลับมาแล้วเหรอ นั่งก่อนสิ คือ เรื่องเมื่อกี้เนี่ย ผมขอโทษนะที่ผมพูดแรงๆใส่คุณน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณฉันเข้าใจนะคะ
คุณกลับมาเหนื่อยๆเนี่ย ดื่มน้ำก่อนสิ
ขอบคุณค่ะ ทำไม วันนี้คุณใจดีกับฉันจังเลยคะ
ก็ผมรักคุณไง
ฉัน รู้สึกปวดหัวค่ะ
ถ้าง่วงก็หลับเลยนะ ไอพี่ออกมาแล้ว ที่เหลือแค่ตามแผนไป
งานถนัดเลยทีเนี้ย
หลักฐานอยู่ในนี้หมดแล้วครับ คุณทนาย
หลักฐานทั้งหมดเพียงพอที่จะฟ้องหย่า คู่สามีภรรยาที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนอกใจ อีกฝ่ายสามารถฟ้องร้องได้ค่ะ ถ้าคุณไทยฟ้องคุณหนูนา คุณหนูนาจะไม่เหลืออะไรเลยนะคะ
ไม่จริงนะคะคุณทนาย ฉันไม่ได้นอกใจสามีฉันนะคะ ฉันโดนจัดฉากค่ะ สามีฉัน เขาจัดฉากทุกอย่างขึ้นมา แอบถ่ายคลิปของฉันเพื่อฟ้องหย่าฉัน ฉันไม่ได้มีชู้นะคะ
นี่หนูนะ คุณพูดอะไรเนี่ย หลักฐานทั้งหมดมันก็อยู่ในนี้แล้ว คุณยังไม่ยอมรับความจริงอีกเหรอ แถมยังมาแถว่าผมใส่ร้ายคุณ ไหนอะหลักฐาน
นี่ไงคะหลักฐาน
เออ อีกไม่นานแล้วนะลูกปลา เราสองคนเนี่ยจะได้อยู่ด้วยกันอย่างเปิดเผยสักที
ฉันรับรองคุณชนะการฟ้องหย่าครั้งนี้แน่
ไปเจอกันนะ
คิดว่าฉันจะรู้ไม่ทันแผนการของพวกแกสองคนใช่ไหม ว่าไงล่ะคะคุณทนาย ทีนี้ฟ้องหย่าฉันสิคะ
เออหนูนะ ผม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 ขอโทษนะ
หุบปาก ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ฉันฟ้องหย่าพวกแกสองคนแน่ คุณทรยศหักหลังฉัน เงินแม้แต่สลึงเดียวคุณจะไม่ได้จากฉันแน่ ส่วนคุณ คุณทนาย ฉันจะฟ้องคุณข้อหาเป็นชู้กับสามีฉัน และยังช่วยกันวางแผนเพื่อใส่ร้ายฉัน ทีนี้เนี่ย คุณโดนยึดใบประกอบวิชาชีพแน่
คุณหนูนาคะ ฉันขอโทษนะคะ อย่าฟ้องฉันเลยนะคะ มันเป็นอาชีพเดียวที่ฉันทำมาหาเลี้ยงครอบครัว ฉันขอโทษค่ะ
ใช่หนูนะ ยกโทษให้ผมนะ ผมสัญญาว่า ผมจะยอมความแต่โดยดี อย่าฟ้องผมเลยนะ ผมไม่อยากมีคดีติดตัวหนูนะนะ
ช่วยไม่ได้ ฉันไม่เคยคิดร้ายกับใครก่อน พวกแกสองคนทำตัวเองดี โชคดีนะคะ
หนูนะฟังผมก่อนสิหนูนะผมอธิบายได้แล้วเรื่องนี้หนูนะหนูนะ โถ่ไอ้ แม่แล้วหลักฐานครบของคุณเนี่ยฮะ
ก็ใครจะไปรู้ล่ะ ไอ้ขอทานตัวเหม็นปล่อยฉันนะปล่อย ไอ้ขอทานตัวเหม็นสกปรกสกปรกแกกล้ามาจับฉันเหรอฮะ นี่ปล่อยฉันนะฉันบอกให้ปล่อย แกปล่อยฉันใช่ไหมได้ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย เฮ้ย แล้วกระเป๋าฉันอะ หายไปไหนวะ หรือว่า ไอ้ขอทานคนนั้น หน่อยที่แท้ก็แกนี่เองไอ้ขอทานเจอดีแน่ คุณตำรวจคะ ไอ้ขอทานคนนี้แหละค่ะที่มาขโมยของฉัน นี่ไงกระเป๋าของฉันแกบอกแกไม่ขโมยได้ไงอีพวกขยะสังคมคุณตำรวจคะจับมันไปเลยค่ะไอ้พวกขยะสังคมเนี่ย
มานี่เลยมา
ไปเข้าคุกไปนะแก
เฮ้ย
ไม่ใช่ขโมย เขาเขาไม่ได้ขโมยนะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันลูกปลานะคะที่จะสัมภาษณ์งานไว้ นี่เรซูเม่ของฉันค่ะ
นี่ค่ะ คุณรู้ใช่ไหมคะ ว่าองค์กรของเราเป็นองค์กรที่ช่วยเหลือคนยากไร้
รับทราบค่ะ
งั้นคุณกลับไปเถอะค่ะ ฉันว่าคุณคงทำงานนี้ไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไมล่ะคะทำไมฉันจะทำไม่ได้คุณยังไม่เคยเห็นผลงานของฉันเลยนะคะ ปล่อยฉันขอทานนี่ ไอตัวเหม็นกล้ามาจับตัวฉันได้ไงอะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
น้อง น้อง เป็นอะไรหรือเปล่าอะ นี่ เป็นกระเป๋าของผู้หญิงคนนั้นเหรอ น้องรอที่นี่แหละ เดี๋ยวเขาก็คงกลับมาเอาเอง นี่วันนี้เนี่ย พี่ซื้อขนมกับนมมาให้น้องด้วยนะ รับไว้สิ ส่วนนี่ เป็นเสื้อกันหนาวกับผ้าห่ม ช่วงนี้อากาศหนาวแล้วดูแลตัวเองด้วยล่ะ แบ่งให้เพื่อนด้วยนะ อะไร อ้าว หายไปไหนของเขาเนี่ย น้องคะ น้อง น้องผู้ชายที่อยู่ตรงนี้หายไปไหนแล้วคะ
อ๋อ โดนตำรวจจับไปแล้วพี่
ฮะ โดนตำรวจจับ โดนตำรวจจับข้อหาอะไรอะ
เขา บอกขโมยกระเป๋า
ข้อหาขโมยกระเป๋าเนี่ยนะ น้องเก็บไว้กินนะ ไม่เป็นไรแล้วนะ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะให้น้องไปทำงานที่สถานสงเคราะห์นะ งานปัดกวาดเช็ดถูเนี่ย พี่ว่าน้องคงทำได้แหละ อีกอย่างเนี่ยพี่มีเงินเดือนให้ด้วยล่ะ ไม่เป็นไรไม่ต้องไหว้หรอก อยู่ที่นั่นอ่ะเดี๋ยวก็มีคนมารังแกอีกไปอยู่กับพี่นั่นแหละดีแล้ว เป็นไงล่ะคะ พอจะตัดสินสันดานของคุณได้ไหมคะ ถือว่าฉันใจดีมากเลยนะคะ ที่ฉันไม่เอาคลิปนี้ไปแจ้งความ แล้วให้ตำรวจมาจับคุณนะคะ เชิญค่ะ มาพอดีเลย ขอโทษเขาซะ
ถ้าฉันขอโทษเขา คุณจะรับฉันเข้าทำงานใช่ไหมคะ นี่แก เฮ้ย เธอ ฉันขอโทษนะวันนั้นอะ
ทีนี้ คุณก็ออกไปจากที่นี่ได้แล้ว
ไหนคุณบอกว่าถ้าฉันขอโทษมันแล้ว คุณจะรับฉันเข้าทำงานไงคะ
ฉันยังไม่ได้เอ่ยปากพูดเลยนะคะ คุณคิดไปเองต่างหาก อย่าคิดเองเออเองสิคะ บางที สิ่งที่คุณคิดเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นก็ได้ อย่าเอาความคิดของคุณ ไปตัดสินใครต่อใครอีกนะคะ นี่ถือว่าเป็นบทเรียน ออกไปจากที่นี่ได้แล้วค่ะ เชิญค่ะ
แกเห็นไหมว่ารองเท้าฉันเลอะไปแล้วเนี่ย แกถูภาษาอะไร
ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ฉันเบื่อจะฟังคำนี้แล้ว ไม่ตั้งใจนั่นน่ะ
ลูกปลา ลูกปลาจริงๆด้วย แกจำฉันได้ไหม ฉันหนูนาไง เพื่อนสมัยมัธยมที่เราชอบโดดยางด้วยกันน่ะจำได้หรือเปล่า
อ๋อ หนูนา ฉันก็นึกว่าใคร นี่เธอเป็นแม่บ้านอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่ ฉันทำงานแม่บ้านที่นี่อ่ะ แล้วนี่ เธอมาทำงานที่นี่เหมือนกันเหรอ
ใช่ พอดีว่าฉันมาทำงานที่นี่วันแรก แล้วก็ทำตำแหน่งผู้จัดการ
โอ้อิจฉาเธอจังเลยอ่ะ เรียนจบมา ได้เป็นถึงผู้จัดการบริษัทเลยเหรอ
มันก็ไม่แปลกหรอกที่เธอจะอิจฉาฉันน่ะ เออหนูนา ฉันคิดอะไรออกละ ฉันว่าเรามาไลฟ์สดกันดีกว่า เพื่อนๆจะได้หายคิดถึงเธอ
เออ เออฉันไม่น่าว่างอะแก ฉันจะทำงานต่อแล้วอะเออ แก คือ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ลูกปลาเองนะคะ วันนี้ลูกปลาไม่ได้เจอกับเพื่อนนานมาก มาดูซิว่าเราเจอใคร นี่เลย หนูนา เพื่อนของลูกปลาเอง ซึ่งเผอิญมากทำงานบริษัทเดียวกัน แต่ว่า หนูนาทำตำแหน่ง แม่บ้านนะคะทุกคน ส่วนลูกปลาทำตำแหน่งเป็นผู้จัดการของบริษัท วันนี้เรามาดูกันว่า หนูนาจะถูพื้นได้สะอาดแค่ไหนกันเชียว ถูสิถูมาดูเร็ว
นี่ ลูกปลา นี่เธอทำแบบนี้ทำไมคะ
ทำไมเหรอ เธออายเหรอ ที่เธอไปได้แค่แม่บ้านอะ โอเคค่ะทุกคน งั้นวันนี้ก็ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าหนูนาเขาอายอะค่ะ ที่เขาเป็นได้แค่แม่บ้าน ไว้เจอกันไลฟ์สดหน้านะคะ บาย หนูนา เมื่อเช้าฉันยังไม่ได้ดื่มกาแฟมาเลยอะเดี๋ยวเธอช่วยชงแล้วเอาให้ฉันบนห้องด้วยนะ
เชิญ
บอสเรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่อะไร มันเกิดอะไรขึ้นกัน
อ๋อ ฉันไลฟ์สดกับเพื่อนสนิทฉันนะคะบอส แค่หยอกกันขำๆอะค่ะ
แต่ดูท่าทางของคุณหนูนาแล้วเนี่ย เขาไม่ได้ตลกกับการกระทำของคุณเลยนะ
เขาแค่เขินกล้องอะค่ะ
นี่คุณทำแบบนี้กับเพื่อนของคุณต่อหน้าคนเป็นหมื่นๆคนเนี่ยนะ ผมไล่คุณออก
บอสคะ แต่ว่า เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับการทำงานของฉันเลยนะคะ
ทำไมมันจะไม่เกี่ยว คุณเป็นถึงผู้จัดการ ซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ย ก็เป็นเหมือนตัวแทนของบริษัท แล้วถ้าต่อไปต้องไปเซ็นสัญญา หรือไปร่วมงานกับลูกค้ารายอื่นเนี่ย เขาจะมองบริษัทเราว่ายังไง นี่ขนาดคุณหนูนาเป็นเพื่อนของคุณแท้ๆ คุณยังพูดจาเหยียดหยาม ดูถูกให้เขาต้องอับอายขายขี้หน้าขนาดนี้ แล้วต่อไปเนี่ย ผมจะกล้ามอบหมายงานให้คุณได้ยังไง
บอสคะ แต่ว่าฉันแค่ไลฟ์สดเองนะคะ ฉันลบไลฟ์ทุกอย่างก็จบหมดแล้ว
ดูเหมือนคุณจะไม่ได้เข้าใจอะไรกับสิ่งที่ผมพูดเลยนะ เอาล่ะ บริษัทของเราเนี่ยคงจ้างคุณทำงานต่อไปไม่ได้แล้วล่ะ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณไม่ต้องมาทำงานที่บริษัทนี้อีก เชิญ
บอสคะ แต่ว่า
คุณไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นแหละ เพราะการกระทำของคุณเนี่ย มันบ่งบอกทุกอย่างหมดแล้ว คุณไม่ได้มีคุณสมบัติของการเป็นผู้จัดการแม้แต่ข้อเดียว คุณไม่เคารพคนอื่น สนใจแค่ตัวของตัวเอง แล้วอีกอย่างนะ ทัศนคติของคุณเนี่ย แย่มากๆ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ไม่ต้องมาเหยียบที่บริษัทของผมอีก เชิญ
นั่นลูกปลานี่ ลูกปลา ใช่เธอจริงๆด้วยนี่ลูกปลาเธอจะไปไหน
ไม่ใช่ เธอทำความผิดแล้วล่ะ
ลูกปลา ฉันจำเธอได้ไม่อยากโกหกฉันเลย
เธออยากจะว่าอะไร จะด่าอะไรฉันก็เอาเลย ฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่
ฉันไม่ได้อยากจะว่าอะไรเธอหรอกนะลูกปลา แล้วนี่ ทำไมเธอถึงมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้ได้ล่ะ
ก็ ตั้งแต่วันที่ฉันไลฟ์สดไป ฉันก็โดนไล่ออก ไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ ว่าแต่ ทำไมเธอแต่งตัวดูดีจังเลยอะ เธอไม่ได้เป็นแม่บ้านแล้วเหรอ
ลูกปลาตอนนี้เนี่ย ฉันมีบริษัทเป็นของตัวเองแล้วนะ บริษัทของฉันเนี่ยรับทำความสะอาด เอางี้ไหม เธอไปทำงานกับฉันไหม ฉันให้เธอไปเป็นผู้จัดการบริษัทของฉัน เธอก็มีความสามารถ ฉันจะให้เธอไปดูแลคนและคอยจัดการเวลาออกไปทำความสะอาดข้างนอกอ่ะ
ว่าแต่ เธอไม่โกรธฉันเหรอ
ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่ เธอควรได้รับโอกาสดีๆบ้างนะ คนเราเนี่ยมีผิดพลาดกันบ้างหกล้มกันบ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดานะ แต่ว่าฉันเนี่ยจะไม่บังคับเธอ แล้วก็ยัดเยียดอะไรให้เธอหรอกนะ ถ้าเธอต้องการให้ฉันช่วยเนี่ยบอกฉันได้เสมอนะ ฉันพร้อมช่วยเหลือเธอเสมอ
หนูนะ ฉันขอบคุณเธอมากๆเลยนะ และฉันก็ขอโทษที่ฉันเคยทำไม่ดีกับเธอด้วย
ไม่เป็นไรหรอกนะ ต่อจากนี้ไปเนี่ยไปทำงานกับฉันนะ เธอจะได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ไงล่ะ งั้น ไปกินข้าวกันไหม เดี๋ยววันนี้เนี่ยฉันเลี้ยงแกเอง หน้าปากซอยร้านนั้นนะอร่อยมากเลยนะไป